สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้เช้านี้ ยังไม่ทันออกไปใส่
สวยจ้ะ
สวยแล้วสวยแล้ว กินข้าวสักก่อนจังสิไปพี่น้องครับมื้อนี้ได้ยังกินบัดนี้เมนูบ้านๆครับ
เดี๋ยว
เมนูบ้านๆที่เราหาได้
บักหอยผัดบักหอยพี่น้อง
อันนี้ก็ ต่อเนื่อง อันนี้เป็นมื้อที่สามแล้ว
ค่ะ
คาบที่สามแล้ว มื้อที่สอง
แซ่บคือเก่า
หอยเล็บม้าหรือ หอยแครงน้ำจืด หอยแครงน้ำจืด ในดีเลยละ ข้างในมัน
แซ่บ
ส่วนนี้ก็
แซ่บเลยพี่น้อง
เขือกรอบ เล่นผู้ปรุงแล้วชิมมันกัน
คุณยายจ้ะ
จะได้ปรุงเติมปะ ใส่กับขัวก็กับขัวมีปะ
ใส่เลยเด้อเฒ่า
คือว่านัวกับขัว
ใส่แล้ว หืมให้สิฟันถิ่ม
เขาจะ เอาต้นไหมสิเลือต้นไหม
ที่
อืม
ให้สิฟันถิ่ม
โอ้
มา
หมดเอ้ย
อย่า ซุปหน่อไม้
มันหมดอยู่
นั่งหลายกว่านี้ หลายเท่า
นายก็นี่สิบเท่า
หน่อย
ให้สิฟันถิ่ม
มันก็สีได้
ยายก็ไปเก็บเอาตัว
คุณยายถือไหม
มันก็สิบ่ลวกสิ
นี่ถ้วยนี่
หืม
ผัดหอยก่อน ยังบ่กะเพราใส่บ่แซ่บคือชมพู่เฮ็ด
มา ละผ้าอ่ะ
เนาะ
นะครับ
มามาถามมา
อืม บ่เข้ากัน
เปิดดอกไม่ยังน่ะ
กูไม่กันละ
น้ำมัน
อืมเอา อืม
นี่
เจ็บ นี่บ่ล่ะ
เอิ้นเขา เพชรมา อยากโอ้
ได้เดี๋ยวได้ขีดไฟใส่
ได้
ก็สิพาไปอยู่เสาขึ้นมันเนื่อง แล้วก็สิให้ปีน ปีนเสาขึ้นตีต่อตีให้มันสูงขึ้น
แม่มันบ่มี บ่มี
โอ้ยอยู่พุ่นมัน ยังบ่เถอะมันเขียนอยู่ติดไปหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อมาให้กินดอกแม่
มันติดไปหน้า
เจ้าอย่าปวดหลาย
เอามี
มามาพี่น้อง
มีนวลว่าเอาบอกกันหูจักความที่บอกให้ขึ้นก็ขึ้น
เดี๋ยว
โอเคไปดี
มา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 พี่น้อง ผัดหอย
ดกดี เนาะ ขนาดเก็บ เก็บกับข้าวเดียวกับยังดกอีกได้
คือไม่ปลูกไม่น่ะ
หลาย
หือ
ห่อหนึ่ง
ไปกะยายกะ
อืม ก็บอกถั่ว นี่ไปสับ เอาไม้เอาเสียกไปขึง
ทั่วเมียไปปลูกคุณก็ได้
เวลาโซลาร์เซลล์ผม
ต้นละเสี้ยวคุณ
เอาเสียกไปขึง
โอ
ฮะเกี่ยวกันดอก
้ ย ก็ปลูกทั้งข้างทั้งร่องข้าวโพดแต่
อืมเอาเสียกไปขึงแล้วเถอะ
บ่สัญญากับปลูกมัน ปลูกมันในสวนนี่ก็ได้นี่มันก้นหญ้าออก
เอาสิปลูกบักพริก
โอ
อืม้ เอาไม่ได้
บัก
ย
แล้วปลูก
พริกตำบักฮุ่งไหม
ก็นั่นล่ะปลูกน้ำกัน บ่บักทั่ว
เมื่อปลูกปีรถปลูกโซลาร์เซลล์เป็นจัง
สิไปปลูกใส่สันบักทั่ว
น้ำมันจังแห้งมันจังหดได้
บักทั่วมาปลูกใส่ก็ได้เบิดล่ะ ปลูกแล้วก็เฮ็ดข้างขึ้นมัน
อืม
ห่างขึ้น ปลูกข้างบักพริกก็ได้คือกัน มันต้นมันใหญ่ล่ะ
บ่
มื้อนี้
เคลียร์เด้
<coughs> ก็จะกล้าบักเขีย พื้นพลอยกล้าเดียวกับมี เนี่ยหลายเนาะ ก็คือชุ่มมัน หยาบชุ่มหยาบเปียกบาง
หันมาบัดนี้เต็มถ้วยเลยพี่น้องมีเที่ยง เนี่ย เอากินให้หมดสิพาไป เอามาให้ซ้ำ
แนวสดน้ำ
ฝนสิมาไป
อยากไปอยู่แต่ว่าหั้นคือกล้าแท้ คือพ่อมองกัน <laughs> มองสิย่างไปเก็บแหม่
ไปเก็บเนาะ
เก็บบักหอย
เจ็บหอยเหรอ
เอ
คุณนาย้
ยพ่อละท่านเปิดที่
บักไก่ อืม
กินบ่เบื่อ
เว้นสูบเกียร์ข้างกด คืออะไร อืม
เนาะ เจ้า จับขวนกัดหัวหัว
เขาจะกินลาบกินก้อยให้พี่น้องเบิ่ง ของกินซุปน้ำใหม่กับก้อยบักเขีย แล้วมันหาง่ายเนาะ
เป็นไงล่ะ
แนวมันบ่ได้ซื้อ
โอ้ยอย่าไปกินเถอะ มันอืดท้อง มันมันบ่แซ่บดอก
แซ่บครับ
นี่ซ่อน ซ่อนฮะอืม
บ่
อืมเห็นมาซ่อน
นี่จังแซ่บจ้ะ
ก็นี่ล่ะ
ธรรมชาติ
หอยแครงน้ำจืด
โอ้ยมากินแต่แม่
กินเด้อบ่ท่าเด้ ต่างกับบ่ทันได้มารถ ยางหัวอยู่เนี่ย
จังยก
อืม
ร่างเอียง รถใหญ่
มอไซค์
มอไซค์ คันแดง
มอไซค์ไปไง นี่ไปเหยียบหยัง
จาก ขี่นำทางขากลับนี่แหละ มันคือเป็นงอกแงกเนาะ มาพี่น้องมา
มามาพี่น้อง
เกือบจะเป็นมังสวิรัติแล้ว มันบ่มีบักหอยมากัน
บักหอยกับมันสวิรัติ
กินข้าวบ่เด้อนี่
กิน
นี่แม่นเบิดอยู่เก็บบอก อ๋อ
กินซุปบักเขือกับแจ่วกับหน่อไม้
เอา ตายเก็บไปเก็บมากินยังนี่
มามาพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องผู้ใดอยากได้ มาพอยุติภาพไปเอาพอยุติโทรสั่ง
ผู้สั่ง
ว่าเป็นน้องเจ้าของ
เออ น้องสาธารณะดอกเป็นบ่แพง
ต้องมาครับ
อ่ะคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ
กินครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้องมา